สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล มีรายการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 ช่อง 7 สีจัดครับ นำทีมเก่งที่ผ่านที่ชนะเข้ารอบมาในรอบแรก 8 ทีมมาแข่งแบ่งเป็น 2 กลุ่ม A และ B สนามแรกกลุ่ม A แข่งที่สนามบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี จัดขึ้นในวันที่ 5 ถึง 9 และ 13 สิงหาคมศุกร์นี้ ศุกร์ที่ 9 สิงหาคมกลุ่ม A คู่แรก เวลา 10 นาฬิกาโรงเรียนวังจันทร์วิทยา พบโรงเรียนเทพมงคลรังสี คู่นี้ก็สนุกแน่นอนเพราะต้องแย่งกันเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป คู่ที่ 2 เวลา 13 นาฬิกาโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีฐานะเจ้าภาพเจ้าของสนามพบโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ บดินทร์เดชาจะสามารถคว้าชัยได้ในเจ้าของสนามหรือเปล่า ติดตามเชียร์วอลเลย์บอลเยาวชนหญิงแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ สนามโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีในกลุ่ม A ด้วยกัน ให้กำลังใจเยาวชนหญิงทีมเก่ง มาตรงเวลาครับและพบกัน